สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วิดีโอนี้วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องระดับภาษากันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องระดับภาษาที่เราจะเรียนกันนะครับ 1. บอกหลักการจำแนกภาษาตามระดับได้ 2. วิเคราะห์ระดับภาษาที่พบในชีวิตประจำวันได้ 3. นำระดับภาษาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เรามาดูความหมายของภาษานะครับ ภาษาเป็นภาษาที่มีวัฒนธรรมในการใช้ภาษา ผู้ใช้ภาษาจึงต้องระมัดระวังในการใช้ภาษา ทั้งที่เป็นวจนภาษา และอวจนภาษา ทั้งยังต้องเปลี่ยนระดับภาษาให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล เมื่อใช้ภาษาต่างเวลา ต่างสถานที่ และต่างสถานะบุคคล เดี๋ยวเรามาดูว่าระดับภาษาสามารถแบ่งออกเป็นกี่ระดับนะครับ ระดับภาษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราสามารถแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกัน 1. ภาษาแบบแผน 2. ภาษากึ่งแบบแผน 3. ภาษาพูด ระดับภาษาที่ 1 เรียกว่าภาษาแบบแผน หรือเรียกอีกอย่างว่าภาษาแบบทางการ หมายถึงภาษาที่ยอมรับกันว่าเป็นภาษาที่ถูกต้อง ดีงาม และประณีต เป็นภาษาที่ใช้ในระดับพิธีการ และระดับทางการ เป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนตำรา การติดต่อราชการ มีการเขียนตามหลักไวยากรณ์ เช่น ตำราวิชาการ การใช้คำราชาศัพท์ การกล่าวคำปราศรัย หรือกล่าวเปิดงาน 2. ภาษากึ่งแบบแผน หรือเรียกอีกอย่างว่า ภาษากึ่งทางการ หมายถึงภาษาสื่อสารทั่วไปกับบุคคล ใช้ในการสนทนาที่ต้องการรักษามารยาท หรือการสนทนาระหว่างผู้มีฐานะต่างกัน รวมทั้งภาษาเขียนที่ไม่รู้ว่าผู้อ่านจะเป็นใครบ้าง เป็นภาษาที่ใช้ในระดับกึ่งทางการ หรือไม่เป็นทางการ เป็นภาษาที่ใช้พูดหรือเขียนในที่ชุมชน เช่น การอภิปราย การพูดทางวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ การเขียนข่าวหรือบทความทั่วๆ ไป 3. ภาษาพูด หรือภาษาปาก หมายถึง ภาษาระดับกันเอง ใช้สนทนากับผู้คุ้นเคยในครอบครัว เพื่อนฝูง รวมทั้งการใช้ภาษาถิ่น เป็นภาษาที่ใช้พูดมากกว่าเขียน เช่น ภาษาที่ใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน ภาษาที่ใช้ในธุรกิจส่วนตัว ภาษาที่ใช้กับเพื่อนสนิท การเลือกใช้คำทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนให้เหมาะสมกับระดับภาษา เป็นสิ่งสำคัญที่จะแสดงว่า ผู้ใช้ภาษาเป็นผู้ที่มีวัฒนธรรมในการใช้ภาษาอย่างเหมาะสม เรามาเปรียบเทียบระดับของภาษาทั้ง 3 ระดับกันครับ ต่อไปนี้ก็จะมาเปรียบเทียบระดับของภาษาทั้ง 3 ระดับกันนะครับ เอามาดูภาษาแบบแผนคำแรกนะครับ คำว่า บริโภค ใช้ในภาษากึ่งแบบแผน รับประทาน ในภาษาพูด ใช้คำว่า กิน ต่อไปคำที่สองครับ ภาษาแบบแผน เจรจา ภาษากึ่งแบบแผน สนทนา ในภาษาพูด ใช้คำว่า พูด ภาษาแบบแผนที่สามนะครับ ผู้นำ ภาษากึ่งแบบแผน หัวโจก ใช้ในภาษาพูด ตัวเอ นะครับ คำต่อไป ภาษาแบบแผน จำนวนมาก ภาษากึ่งแบบแผน มากมาย ภาษาพูด เยอะแยะ ภาษาแบบแผน คำว่า ศีรษะ ภาษากึ่งแบบแผน หัว ภาษาพูด กบาล ภาษาแบบแผน ดื่มสุรา ภาษากึ่งแบบแผน ดื่มเหล้า ภาษาพูด ถองเหล้า ภาษาแบบแผน ผู้ป่วย ภาษากึ่งแบบแผน คนไข้ ภาษาพูด คนไม่สบาย ภาษาแบบแผน ถึงแก่กรรม ภาษากึ่งแบบแผน เสียชีวิต ภาษาพูด ตาย คำต่อไปครับ ภาษาแบบแผน คลอดบุตร ภาษากึ่งแบบแผน คลอดลูก ภาษาพูด ออกลูก ภาษาแบบแผน ไม่ทันสมัย ภาษากึ่งแบบแผน ล้าสมัย ภาษาพูด เชย ภาษาแบบแผน พูดเท็จ ภาษากึ่งแบบแผน พูดปด ภาษาพูด โกหก หรือว่าโม้ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ภาษาแบบแผน คำว่า เป็นอย่างไร ภาษากึ่งแบบแผน เป็นยังไง ภาษาพูด ยังไง ภาษาแบบแผน บิดา ภาษากึ่งแบบแผน คุณพ่อ ภาษาพูด พ่อ ภาษาแบบแผน มารดา ภาษากึ่งแบบแผน คุณแม่ ภาษาพูด แม่ ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนในการเปรียบเทียบระดับของภาษาทั้ง 3 ระดับนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใบงานออนไลน์นะครับ กิจกรรมของเราจะเป็นการตอบคำถามออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม WordWall ในการทำกิจกรรมนะครับ โดยการที่ครูทำการส่งลิงก์แบบกิจกรรมให้นักเรียนในไลน์กลุ่มนะครับ และให้นักเรียนทำการกดลิงก์เข้าไปเพื่อทำกิจกรรม เมื่อนักเรียนกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าแรกนะครับของกิจกรรม ก็คือให้นักเรียนทำการพิมพ์ชื่อ สกุล และก็ชั้นลงไปในช่องนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันการทำกิจกรรม หรือใบงานของนักเรียนนะครับ เพราะว่าครูจะทำการตรวจและก็ให้คะแนนจากการ ทำกิจกรรมนี้ก็คือครูจะดูจากชื่อที่นักเรียนพิมพ์ลงไปนะครับ และหากนักเรียนไม่ทำการพิมพ์ชื่อ หรือว่าสกุลลงไปก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมในกิจกรรมนี้ได้นะครับ ลำดับแรกเลยก็ให้นักเรียนทำการพิมพ์ชื่อสกุลและก็ชั้นลงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสามารถทำใบงานได้ ซึ่งในใบงานนะครับก็จะมีอยู่ 10 ข้อด้วยกันนะครับ ในช่วงท้ายของวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนะครับที่ใช้ในการศึกษา แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็สามารถท้วงติงเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ